สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับคนดังนะครับผม พี่น้องคือสิคงสิจำได้เนาะ ชื่อว่าจั่งใดครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
พรพิมล เพชรเจริญจ้ะ
แต่ก่อนชื่อหยังเกาะ
อันบ้านแดงตั้งให้พัชรี ศรีมหาปวงจ้ะ
เป็นจั่งใดชีวิต
เซาป่วงแล้วจ้ะ
<laughs> เซาป่วงแล้วบ่
ได้เงิน 40 บาท เอื้อยสุบรรณ
อ๋อ เซาป่วงแล้ว เอ้า เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดมาจั่งใด ชีวิตเป็นจั่งใด
โอ้ย อยากเป็นหมอลำหลายแหมค่ะ อยากเป็นศิลปินหลาย พ่อแม่ให้เสียงมาก็ว่าอยากเต้นกินรำกิน
เอ้า แต่ก่อนนี่อยู่คณะใดครับ
คณะแรกก็บุญโฮมบันเทิงศิลป์ แล้วก็รุ่งสยามอินคอนเสิร์ต แล้วก็รุ่งโรจน์เพชรธงชัย
โอ้
แล้วก็หมอลำเพลินอยู่สุวรรณภูมิ เลิศฟ้ารุ่งสยาม เป็นวงแรก เป็นหมอลำเพลินที่หนูได้ขึ้นร้องเพลงแล้วก็เป็นนางเอกจ้ะ
โอ้ สุดยอด สุดยอด บ่ธรรมดาแล้วนี่
แล้วก็ไปอยู่นำแก่นนครบันเทิงศิลป์ก็ได้เป็นน้องนางเอก ได้ค่าตัว 200 ได้ออกสองฉาก ออก 2 ทุ่มกับออกตี 1 เป็นน้องนางเอก รับบทเป็นน้องนางเอก ลำทำนองขอนแก่นจ้ะ ไปสมัครอยู่นำปฐมบันเทิงศิลป์ เพิ่นก็ว่าสิให้เป็นนางเอก อยากได้ค่าตัวเท่าใดเพิ่นก็สิให้ เพิ่นสิเซ็นสัญญานำจัก 10 ปี
ได้เซ็นบ่หั่น
บ่ได้เซ็นจ้ะ เพราะว่าขนของไปอยู่นำแก่นนครแล้ว แต่ว่าได้ยินเสียงเพิ่นซ้อมกันตึงๆ อยู่ ก็เลยพากันไปเบิ่งกับมือคีย์บอร์ด ไปเบิ่งกับมือคีย์บอร์ด เพิ่นว่าขึ้นป้ายว่าปฐมบันเทิงศิลป์บัดนะ ก็เลยว่าไปขอเทสเสียงให้เพิ่นฟังแหน่ เพิ่นก็เลยมักหลาย เพิ่นว่าได้อยู่ ไปอยู่นำมันสังกัดวงใดแล้วไปนี่ลูกบัดนะ มาอยู่นำพ่อแต่เปียงบัดนะ พ่อสิให้เงินเดือนเดือนละ สิให้คืนละ 1,500 ให้อีหล่าเป็นนางเอก เพราะว่านางเอกเก่าพ่อเขาอยากได้ลูก เขาลาลงฮ้าน เขาอยากลา
เขามีลูก
เขาอยากลาเอาลูกซะเกินนะ เขาอยากพักวง เขาอยากลงจากฮ้าน แต่ก่อนเขาสิเอาลูก เพราะเขาแต่งงานกันมาหลายปีแล้วบ่ทันมีลูก บ้านหนูบ่ทันมีลูก หนูอายุ 17 ปีตอนนั้น ไปกับผู้บ่าว หนูก็บ่ทันมีลูกคือกัน มีแต่ผู้บ่าว ไปนำกัน ผู้บ่าวเล่นคีย์บอร์ด อยู่บ้านโนนชัยศรี เพิ่นเป็นน้องข้อยอยู่ 3 ปี
โอ้
ไปนำกัน เพราะว่าเพิ่นมาขอแล้ว พ่อบ่ให้เอาจ้ะ เพิ่นขอ 30,000 ทอง 2 บาท พ่อบ่เอา พ่อสิเอา 200,000 แล้วก็ทอง 5 บาท มันโหดกับร้ายกับเพิ่นเกินไป จนว่าน้ำตาผู้เป็นย่าไหลออกมา หนูเห็นน้ำตาย่าไหล หนูก็เลยไปกอดย่า ปลอบใจย่าว่า ย่าเมียซะก่อนเด้อ มื้อนี้หนูบ่ให้แต่งพอบาทดอก หนูได้เสียกับอ้ายลาวแล้ว หนูบ่ถิ่มลาวดอก มีแต่ลาวล่ะสิถิ่มหนู บอกลาวแหน่เด้อ หนูว่าจั่งซี้ ลาวเป็นผู้ชายคนแรกหนู หนูขอค่าเลียดหนูจัก100 200ก็พอหนูว่าจั่งซี้
คือเอาหน่อยนะ
เอาเท่านั้นแล้วเราบ่มีหลายเนาะ
<laughs>
ย่าก็เลยฟ้าวเอาให้ ใส่มือให้500หนูก็เลยไหว้เอา
โอ้ขอ200แต่ว่าได้500
จ้ะ
เออ
เพิ่นเลียดตูนเพิ่นว่าก็เลียดหีออกมันคือสาวบริสุทธิ์เนาะ
<laughs> คือว่าซะ
บักชายเพิ่นมาเฮ็ดข้อยเนาะ บักชายมาลองเบิ่งกันนะพะนะเฮาก็อายุหลายแล้วคบกันมา3 ปีแล้วอ้ายก็ฮักโตพะนะ
อืม
โตบ่เห็นใจอ้ายแหน่บ่ยามอ้ายแข็งมาสิให้อ้ายไปสีไผพะนะ
อืม
อ้ายอยากสีแต่เจ้าผู้เดียวนี่แหมล่ะพะนะนางอั้วของพี่พะนะ
อืม
โอ้ขูลู่ของพี่เออนางอั้วเนาะแม่ยิงเนาะนางอั้วของพี่สมมุติพี่นี่เป็นขูลู่ซะเนาะล่ะพะนะ
เออ เออ
อ้ายนี่ชื่อขุนแผนพะนะชื่อเขาโรงเรียนนายฉลาดทองไพพะนะ
อืม
อยากมาใส่นามสกุลนำอ้ายบ่พะนะอยากมาคันอยากมายกขาขึ้นพะนะ อ้ายสิลองเบิ่งเป็นจั่งใดมันสิเจ็บส่ำใดคันเลือดออกหลายอ้ายสิแต่งเป็นแสนคันเลือดบ่ออกเลยอ้ายสิแต่ง50,000พอเลือดออกเพิ่นเลยว่าให้50,000กับทอง2
เออ <laughs>
บาทได้อีพ่อเฒ่าพะนะ
โอ
พ่อเฒ่าเล้ยว่ากูบ่เอากูสิเอาเป็นล้าน เป็นล้านจั่งใดลูกสาวเจ้าเสียความบริสุทธิ์ให้ผมแล้ว
สรุปแล้วได้เท่าใดบัดนี้
บ่ได้จักบาท
<laughs> บ่
นี่ล่ะเขาว่าอยากได้หลายมันได้เท่อก้อยอยากได้น้อยสิได้เท่านิ้วโป้งมือ
เออ โอ้สุดยอดสุดยอด เออ ประวัติสาวพัชรี ศรีมหาป่วงคับ
พอหล้าเสียความบริสุทธิ์แล้วหล้าก็เลยเป็นคนใจง่ายไปเลย
อ๋อ
เพราะว่ารู้รสชาติแล้วว่ามันบ่โดนแม่นบ่
ครับ
10 นาทีก็แล้ว หล้าก็เลยว่า
อาบัดทีนี้
บริจาคไปเลยหล้าก็เลยคิดในใจว่า สาธุเด้อผู้ใดทานข้าวให้ผู้หล้ากินมื้อนี้ให้เป็นเศรษฐี ผู้ใดเห็นหีผู้ข้าชาติหน้าผู้หล้าเกิดเป็นผู้ชายแหน่เด้อสา
<laughs> สาธุ
ให้หล้าได้